สวัสดีครับทุกท่านนะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็แน่นอนครับวันนี้ก็ถือว่า ภาพของตลาด ยังเป็นอะไรดีจะพูดว่าฉายหนังซ้ำก็ได้นะครับนะเหมือนเมื่อวานนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างนักนะครับเพราะว่าเช้านี้ขึ้นไปก็ใกล้เคียงกับเมื่อวานอยู่ประมาณ1276เช้านี้มาประมาณ1275นะฮะนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็บวกไปประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยอยู่เวลา9จุดนะครับนะแล้วก็ถอยกลับลงมานะครับก็เหมือนเมื่อวานเลยนะทรงคล้ายกันนะครับนะแต่วันนี้ยังถือว่ายังปิดบวกก็ดูสูสีอยู่นะครับก็ล่าสุดก็กลับไปยืนเหนือมา 1,270 จุดแล้วเช้านี้ปิดที่ 1,270.81 บวกไป 4.70 ฮะแต่ volume drop ลงฮะเมื่อวานอยู่ประมาณ 30,000 ล้านวันนี้อยู่ที่ 30,000แค่นี้เมื่อวานอยู่ 30,000 ล้านวันนี้อยู่ที่ 23,633 ล้านบาทวันนี้ volume drop ลงถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะร่วมไปหายไปร่วมเกือบ 6,000 กว่าล้านนะครับนะก็แน่นอนครับว่ามันก็ต้องบอกไงดีมันก็ไม่ใช่มีเรื่องอะไรใหม่นะครับช่วงนี้เองกระแสเรื่องของการเมืองยังคงเป็นไฮไลท์หลักในแง่ของการเรียกว่าทำให้ตลาดหุ้นมีกระแสการเทรดกันต่อนะครับนะเพราะช่วงนี้แล้วก็อยู่ในช่วงการรอดูโฉมหน้าครม.ชุดใหม่ที่เอาอย่างเป็นทางการนะแต่จริงแล้วมันก็ไม่น่าจะหนีจากข่าวที่มีออกมานะผมมองอย่างนั้นนะครับนะเพราะช่วงนี้มันก็คงจะซ่าๆกันอยู่บ้างจะมีใครบ้างอะไรบ้างนะครับนะแต่อย่างว่าตลาดก็อยากจะรู้เอาความชัดเจนนะว่าจะมีใครบ้างและที่มันคือพอตั้งมาแล้วปุ๊บเนี่ยนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมาตรการอะไรต่างๆจะมีอะไรออกมาทำให้ มันเป็นความสร้างความเชื่อมั่นหรือว่าปลูกให้เศรษฐกิจมันดูคึกคักอะไรต่างๆก็ว่ามันไปเนี่ยจะมีอะไรออกมาหรือเปล่านั้นต้องตามดูนะครับนะที่แนะนำวันนี้ที่มีการพูดกันเยอะสุดก็คือเรื่องของการคนละโครงการคนละครึ่งนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับนะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้ววันนี้เองเพื่อนบ้านเราในเอเชียวันนี้เองก็แบ่งตัวผสมผสานเหมือนกันนะครับนะ จริงๆแล้วเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังเล่นประเด็นเดิมคือ ตอนนี้เขาไปมุ่งดูอะไรเรื่องของเฟดนะเรื่องที่จะประชุมกลางเดือนนี้นะครับที่หน้าเนี่ยนะครับนะหรือว่าเฟดจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะหลังจากตัวเลขการจ้างงานอะไรต่างๆออกหรือตัวเลขก่อนหน้านี้ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะออกมาเชิงของการอ่อนแอคือต่ำกว่าคาดนะครับนะก็เลยมองว่าเฟดน่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ จะมีการลดดอกเบี้ยนะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะซึ่งทางฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์เองเขาก็ต้องการให้ลดดอกเบี้ยลงอยู่แล้วนะครับนะอันนี้คำถามคือจะลดเท่าไหร่ 0.25 หรือ 0.5 นะครับนะอันนี้เป็นคำถามที่ต้องติดตามดูนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณยังไงต่อในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับนะซึ่งส่วนใหญ่เขาคาดว่าจะลดต่อนะครับนะอันนี้มันอื่นมันก็ไม่ได้มีอะไรฮะภาพมันก็เลยออกมาเป็นแบบเหมือนกับว่าเทรดแล้วก็สลับตัวด้วยนะครับนะสลับตัวเพราะว่าวันนี้บ้านเรายังมีสักเรียกว่า stock rotation นะคือมีการเปลี่ยนตัวเล่นเอาง่ายเมื่อวานนี้กลุ่ม commerce มาเช้านี้ commerce ไม่มานะเช้านี้ commerce พักตัวนะครับนะกลายเป็นว่ากลุ่มนี้มาแทนฮะวนกลับมาใหม่คือกลุ่มพวกอะไรฮะพวกชิ้นส่วนคือพวกเดลต้าพวก ขนส่งแล้วก็ตัวของICT นะครับนะวันนี้ย่อลงไปพลังงานเนี่ยเดี๋ยวกลับวันนี้เองก็ได้กลับขึ้นมาใหม่นะครับนะว่าคือขายตัวที่ลงแล้วก็ไป ขายตัวที่ขึ้นและไปซื้อตัวที่ลงพูดผิดฮะขายตัวที่ขึ้นก็คือขึ้นคือพวกอะไรพวกวันนี้ตัวที่ลงคือพวกอะไรพวก commerce นะพวกไฟแนนซ์นะครับนะแล้วพวกอาหารนะครับวันนี้ก็ชะลอลง แต่ไปซื้อตัวที่ลงเมื่อวานเช่นพวกอะไรพวก ICT พวก GULF อะไรขึ้นมาแทนอย่างเงี้ยครับนะแต่มันไม่ได้หวือหวานะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้ต้องบอกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ต้องติดตามดูนะฮะคือเรื่องของ fund flow ครับจะไหลเข้าไหมเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทโอ้โหสุดโต่งเลยนะครับนะแข็งปังมาทีเดียวครับ 31.6 นะฮะเมื่อกี้เห็นอยู่จุด6นะฮะล่าสุดอยู่ที่จุด68นะครับนะถือว่าแข็งค่านะถือว่าแข็งเร็วนะเพราะว่าจำได้ว่าไม่กี่วันก่อนอยู่มัน32กว่าอยู่เลยปั๊บเดียวมาอยู่36.6ไปแล้วนะครับนะอันนี้ต้องติดตามดูว่าเป็นยังไงเรื่องเกี่ยวข้างเงินบาทนะครับนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้านี้ฮะคือง่ายคือ ยังอาศัยเรื่องของการเมืองเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับนะหุ้นจะเป็นสั่งการ rotate สลับตัวนะครับคือขายตัวขึ้นซื้อตัวลงหมุนกันไปมาแต่หน้ายังเป็นหน้าเดิมอยู่นะช่วงนี้ยังเป็นกลุ่มตัวหลังตลาดนะครับเอาง่ายอย่างเช่นวันนี้ที่บอกก็คือกลุ่มชิ้นส่วนขนส่ง ICT แล้วก็พลังงานเป็นตัวดีตลาดตัวที่พักตัวลงเป็น commerce อาหารแล้วก็ไฟแนนซ์นะครับนะคราวนี้มาดูกันต่อในภาคบ่ายเขาเรามองยังไงนะครับนะเรายังเชื่อว่าเซ็ตเนี่ยยังเป็นทรงเดิมเพราะว่าเอเชียก็ผสมผสานเหมือนกันนะครับนะคือว่าง่ายคือตลาดไม่ได้มีปัจจัยอะไรพิเศษเข้ามานะครับในเชิงลบหรือบวกนะครับนะของเราเองผมก็ไม่เห็นอะไรเช่นกันนะครับนะเราก็อยู่ที่การเมืองนี่แหละนะครับนะแล้วก็ดูกระแสต่อไปว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอะไรหรือไม่ก็ต้องดูกันไปนะครับนะแต่ตอนนี้แน่นอนคือคนกำลังพุ่งไปที่เรื่องของตัวของทีมเศรษฐกิจนะครับนะว่าจะมีหน้าตาออกมายังไง แล้วก็จะมีนโยบายอะไรออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยตามมาเลยหรือไม่นะครับนะเพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องการความรวดเร็วนะครับนะอื่นก็ได้มีอะไรแล้วก็ตัวฉันเองก็เคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะการเป็น sideway นะครับนะ SET มันเคลื่อนไหวเป็น sideway นะครับนะ มันขึ้นกรอบแบบนี้ sideway ชัดเจนจริงรูปขายมีแค่รูปของมันอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะก็แค่เป็น sideway อยู่แล้วก็ยังมีโอกาสขึ้นไปหาแนวต้านถ้ามองใกล้ๆก็บาท1284นะครับนะอื่นก็ไม่ได้มีอะไรฮะนะครับนะแล้วก็เชื่อว่าด้วยเงื่อนไขแบบนี้แล้วก็ตลาดวันนี้เองต้องบอกว่า น่าพยายามนั่งดูอยู่เหมือนกันผมก็ไม่เห็นมีปัจจัยลบอะไรเข้ามานะครับนะเพราะว่ากระแสหัวกระแสการเมืองมันน่าจะกลบหมดแหละนะครับช่วงนี้เพียงว่าตลาดกำลังดูว่าอยู่ที่ว่าจะจัดตั้งได้เร็วรวดเร็วเพียงใดอะไรต่างๆก็ว่าไปซึ่งวันนี้จะมีการประชุมครม.ซึ่งเป็นบอกว่าเป็นการประชุมนัดส่งท้ายของครม.ชุดเก่าอยู่นะครับนะเดี๋ยวต้องมาดูถ้าตามข่าวก็มีการยืดอะไร แว็กออกไปอีกนะฮะแต่นั่นก็เรื่องของภาคของเดิมแต่วันนี้ผมเชื่อว่าคนน่าจะมาลองดูอะไรใหม่ๆมากกว่านะครับช่วงนี้นะครับดูเพราะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะ ไม่ได้มีอะไรฮะช่วงนี้เราก็ถือว่าตลาดหุ้นก็ยังคงเป็นสถานการณ์ ผมเชื่อได้เป็นสถานการณ์ประคองตัวแต่ประคองตัวในแดนบวกนะครับนะเหมือนกับว่าไม่ค่อยรีบขึ้นนักแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสงานขึ้นมาอยู่นะครับนะยังอยู่ในแดนบวกแต่บวกแบบค่อยไปค่อยไปน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เองตลาดหุ้นจะขึ้นได้หวือหวาเนี่ยมันต้องมีแรงซื้อจาก foreign เข้ามานะครับนะก็คือว่าคือแรงซื้อ foreign นำแล้วก็ปลุกแล้วคนไทยจะเล่นตามนะครับนะแต่พอวันนี้เองมันไม่ชัดเจนเนี่ยคนไทยก็เลยเล่นแบบเชิงแบบว่าถ้าเด้งขึ้นมาก็จะขายลงแล้วค่อยซื้อนะครับเนี่ยมันจะไม่ค่อยไปได้แรงนะในแง่ของ SET นะจะไม่ค่อยไปได้แรงนะเมื่อช่วงเช้าเองก็อย่างที่บอกคือไปถึง1275แล้วก็ถอยกลับลงมานะครับนะแต่ว่าข้างบนมีคนขายอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะฮะนะครับนะอันนี้แต่นี้ผมก็ไม่แปลกใจอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกตลาดมันไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่เพิ่มเติมเนี่ยมันพอขึ้นเป็นจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนขายอยู่แล้วนะครับนะแต่อย่างนี้ผมมองมุมกลับการเป็นเชิงบวกนะเพราะว่าถ้าคุณขายปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคุณก็มีเงินอยู่ในมือเหมือนกันแล้วมันก็เป็นการ rotate ไปนะครับนะไม่ใช่ว่าเล่นทางเดียวแล้วก็ซื้อซื้อแล้วไม่คนขายพอทิ้งมาก็โคมลงมาหายไปเลยไม่มีนะครับนะเราจึงเกตว่ารอบนี้พอตลาดขึ้นไปมีการขายก็จริงเนี่ยแต่ SET จะไม่ค่อยลงนะคือลงระดับหนึ่งแต่ไม่ลงแบบลงแรงๆแล้วเห็นนะครับนะผมว่ามันเป็นการเขย่าตัวแล้วก็ทำให้ตลาดมันดูแน่นขึ้นด้วยซ้ำไปในแง่ของ pattern นะครับนะแล้วเราจึงมองภาพตลาดยังเป็นบวกแล้วก็เชื่อว่าบาทนี้น่าจะเป็นประคองตัวอยู่ในแดนบวกนะครับนะรับมองไว้1260ครับตามมองไว้1276แล้วก็1289นะครับนะส่วนตัวหุ้นถ้ามองตัวของ BDMS ครับ จริงแล้วก็ตัวนี้ผมว่าต้องเล่นด้วยความอดทนนะ ผมเห็นทุกอย่างนะครับวันนี้มันก็ย่อๆนะแต่มันก็ไม่หลุดตรงนี้นะ 20.5 นะครับนะเนี่ยลงมาชนตรงนี้3แท่งติดต่อกันนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วข้างล่างมันก็ downside ไปเยอะอีกทีก็ 19.8 นะครับนะแล้วถือว่าตอนนี้ก็ได้รับเยอะอยู่สำหรับตัว BDMS เราจึงมองว่าเป็นการซื้อสะสมนะครับน่าสนใจอยู่นะครับในสำหรับตัว BDMS ตั้งมองว่า 21.1 แล้วก็ 22 บาทสำหรับตัว BDMS แต่ช่วงนี้ผมว่าซื้อแล้วเหมือนก็ต้องรอหน่อยฮะแล้วก็รอลุ้นเล่น rebound นะครับนะอีกตัว BH นะครับหุ้นตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้ามองตามภาพก็คือพักตัวนะ ขึ้นมาแล้วพักนะแต่สังเกตว่ารอบนี้เขาพักตัวเขาไม่ทิ้งตัวลงไปนะเขาไปสะออกข้างนะครับนะแล้วก็แม้ว่าจะมีตัวของ candlestick มาเกิดขึ้นมาหลายแท่งเนี่ยแต่เห็นอยู่อย่างคือราคามันก็ไม่ลงแรงไปไหนนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าได้เป็นการสร้างการพักตัวแบบสร้างฐานแนวรับไปในตัวด้วยนะครับนะซึ่งวันนี้เรามองอยู่ประมาณ2ที่184ถึง180ตอนนี้แหละนะครับเป็นฐานแนวรับอยู่นะครับ แรกนี้นะครับในจังหวะนี้เรามองตัว BDMS เรามองว่าถ้าลงมาเรามองซื้อที่แนวรับนะย้ำว่าซื้อที่แนวรับนะคือซื้อช่วงมาอ่อนตัวนะครับนะเพราะดูแล้วผมว่ามันน่าจะเอาอยู่แล้วก็มีโอกาสเด้งกลับตัว BH นะครับนะ อีกค่ะเอาแล้วก็มาดูส่วนของ ข่าวสารนะครับวันนี้ตัวของ WSAUP หรือว่าอัพที่เรียกกันว่าอัพนะครับนะ WSA ครับ Utility ครับ and Power ครับหรือว่า WSAUP นะครับนะหรือเรียกว่าอัพเขาบอกว่าผลการดำเนินงาน 6 เดือนที่ผ่านมาครับนั่นก็ถือแน่นอนครับเขาก็มีจำนวน 1,898 ล้านบาทครับมีกำไร สุทธิรวมถ้าแต่ได้เปลี่ยนอยู่ที่รวม365 ล้านบาทนะครับนะแล้วก็เขาบอกว่าที่พูดจะพูดก็คือที่เขาสรุปมาก่อนนะอันนี้ผมไม่ค่อย mention เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นของที่ผ่านมาแล้วนะครับนะแต่ที่เขาสรุปมาคือเขาบอกว่าตอนนี้เองเขาเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยแนวโน้มน่าจะดูดีอยู่นะครับเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของ Data Center เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะ ขณะที่ธุรกิจไฟฟ้าครับมีแนวโน้มโตต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็จะมีการ COD ครับ ของโครงการ Solar Private PPA อีกกว่า 100 เมกะวัตต์ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับนะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งคือตัวเถ้าแก่น้อยครับอันนี้เองเขาก็แหมต้องบอกว่าขยายกิจการฮะไปเปิดเกมรุกอยู่ในประเทศอินโดนีเซียไหมนะครับ เขาให้บริษัทตัวสัตว์ลูกเขาไปนะฮะไปรุกในสัตว์ ธุรกิจเดี๋ยวดูแป๊บนึงฮะ ในเขาเรียกว่านะ PT เถ้าแก่น้อยฟู้ดอินโดนีเซียนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของบริษัท โดยบริษัทถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน 100% นะครับนะอันนี้เองก็ถือว่าเป็นการรุกในต่างแดนนะครับนะพวกนี้มันต้องให้เวลาดูนิดหนึ่งนะครับนะเราไม่รู้ละ work ไม่ work นะฮะแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเขาก็มีเป้าหมายแล้วก็มีการขยายธุรกิจนะครับนะอันนี้ก็ทำให้เดี๋ยวดูซิว่าหุ้นจะมี active หรือเปล่าเพราะช่วงนี้เองตั้งแต่นักท่องเที่ยวจีนที่ดูซาไปเนี่ยตัวเถ้าแก่น้อยราคาหุ้นก็ดูซาไปเหมือนกันนะครับนะ อีกข่าวหนึ่งก็คือตัวของอสังหาของจีนครับบริษัทหุ้นอสังหาของจีนครับเขาบอกว่าวันนี้เองเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะหวือหวาทีเดียวนะครับนะเพราะว่าจีนเขามีการผ่อนคลายกฎระเบียบเกี่ยวกับการซื้อบ้านแล้วก็การปล่อยสินเชื่อนะครับนะทำให้กลุ่มบ้านนั้นดูคึกคักขึ้นมานะครับนะอันนี้เดี๋ยวคงต้องดูยาวๆเพราะตลาดบ้านฮ่องกงนั้นขึ้นมาถึง 5.1% เลยนะไอ้หุ้นที่อยู่ในฮ่องกงนะครับนะหุ้นอยู่ในฮ่องกงพุ่งมา 5.1% นะครับนะ เช่นตัวของ Country Garden Holding ฮะแล้วก็หุ้นอะไร ชิมเหมากรุ๊ปนะถ้าผมอ่านไม่ผิดโทษทีนะชิมเหมากรุ๊ปนะก็ holding ฮะทะยานกว่าขึ้นมากว่า 30% เลยถือว่าขึ้นแรงนะนี่หุ้นรายตัวนะครับนะคือเพราะง่ายคือเขามีการผ่อนกฎเกณฑ์เรื่องของการซื้อบ้านนะครับอะไรต่างๆในเรื่องของจีนเขานะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องดูกันยาวๆครับนะว่ามันเป็นยังไงในเรื่องของธุรกิจของเขาถ้าเกิดเพราะว่าวันนี้เองต้องบอกว่าในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของจีนมาตั้งนานแล้วนะที่มีปัญหาเรื่องของหนี้อะไรต่างๆขึ้นมานะครับนั้นเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะปลุกแล้วก็ฟื้นได้หรือไม่ในแง่ของธุรกิจเกี่ยวกับบ้านนะครับนะ คราวนี้เรามาดูกันต่อครับในแง่ของ ตัวหุ้นในเช้านี้หน่อยนะฮะ ก็ PT ปตทครับปตทครับ 32.25 นี้บวกมา10 ตังค์นะครับ เฮแบงก์ก็ 1.72 เสมอตัวอยู่นะครับแล้วก็ตัวกราฟ46 บาทวันนี้บวกมา75 ตังค์แล้วก็ตัวเดลต้าครับ 144.5 บวกบาท50นะครับนะคือสูสีอย่างเมื่อวานสูสีกับเมื่อวานนะครับนะแล้วก็ CPA ครับ 22.1 นี้ลบไป50 ตังค์อันนี้ถือว่าแข็งนะเมื่อวานบวกแรงครับคราวนี้เทคตัวลงมาบ้างบวกลบ50 ตังค์ที่กับตัวสัดส่วนขึ้นกับลงเนี่ยผมว่าสัดส่วนขึ้นดูเด่นกว่าเยอะนะครับนั้นมันก็จะมีโอกาสเด้งขึ้นมาใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ส่วนตัวหุ้นนะวันนี้ก็ตัวเดลต้าครับบวกบาท50ก็ 1.48 จุดฮะปตทบวกมาอีก 1.13 จุดนะฮะแล้วก็ตัวของกราฟบวกมา 0.88 จุดนะฮะแล้วก็ AOT บวกมาอีก 0.84 จุดนะฮะแล้วก็ตัวของ True บวกมา 0.81 จุด เกือบ1นะ4 3 4 5 ตัวนี้ก็ปาเข้าไปหลายจุดอยู่นะสำหรับตัวของ SET นะครับนะในขณะที่ตัวของที่ลงก็มีตัวของ CPX นะครับนะ110 ตังค์ก็ 0.4 ฮะถ้าดูทรงนี้ถือว่าผมว่าสัดส่วนข้างล่างกับตัวข้างบนต่างกันลิบลับเลยนะฮะนะ จุด4 จุด3 จุด2 จุด2เนี่ยไอ้ตัวบนนี่มัน1กว่าแล้วก็จุด8 จุด8งั้นเลยนะฮะผมเลยจึงเชื่อว่าเซ็ตบ่ายน่าจะสามารถปิดบวกนะครับมองอย่างนี้นะครับนะเพราะว่ามันตัวใหญ่หมดเลยนะครับนะนะครับนี่คือภาพของตลาดรวมๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Tfex กันหน่อยก่อนที่จะไปดูคำถามตอบนะ ไปไหนเอ่ยแป๊บนะฮะ อ้าว มาแล้วนี่ดูตัว SET 50 นะครับนะ SET 50 เช้านี้ก็ปิดครึ่งเช้าบวกมา 0.37% นะฮะแล้วก็ตัวของ SET 50 U25 นะครับนะก็ขึ้นมา 0.23 นะครับนะ จริงแล้วส่ง เหมือนกับเซ็ตเลยไม่ได้หนีเลยกันนะครับนะ ก็ตัวหลีกก็มีพวกเดลต้าปตทตัวกัฟตัว AOT ตัวถ่วงมีตัวของปูนใหญ่และ OR ครับนะที่สินค้าตัวของ USD U25 ครับก็ปรับตัวลงมา 0.69% ครับนะทองคำฮะ GOU 25 บวกไป 1.15% นะครับนะนี่คือภาพของช่วงเช้าที่ผ่านมาครับส่วนภาคบ่ายครับเขาเชื่อว่า SET 50 ฮะ ในโน้มภาคบ่ายนี้ยังคงรักษาตัวช่วงบวกเหนือโซน 820 นะฮะ โซน820คือละแวกนี้แต่ว่าแถวนี้คือแนวรับนะครับนะเขาจะมองว่ายืนเหนืออยู่820นะครับนะ คาดว่ายังคงรักษาช่วงบวกเหนือ820แล้วก็ประเด็นเรื่องของฎีกามีมติให้คุณทักษิณกลับเข้ารับโทษจำคุกเวลา1 ปีไม่กระทบต่อเสถียรภาพต่อรัฐบาลภายในการนำของพรรคภูมิใจไทยนะมองอย่างนั้นนะครับนะครับมาดูในส่วนของกลยุทธ์ฮะในตัวของ Tfex นะฮะก็มองว่าตัวของ SET 50 U25 นะครับนะบอกยังไงฮะ ก็ช่วงนี้ก็เรายังมองถือ long นะครับนะต้นทุนอยู่ที่808นะครับนะ วันนี้อยู่ที่814.7 ก็ยังเหนือกว่านะฮะเหนือกว่าต้นทุนอยู่ฮะ มองเป้าถัดไปอยู่ที่มัน828นะครับนะแล้วก็ stop loss อยู่ที่798นะครับนี่คือตัวของ SET 50 U25 มองถือนะครับนะอีกคือตัวหุ้นฮะฮาน่าครับ นี่ฮาน่าวันนี้ก็ถือมาแข็งนะครับนะฮาน่านี่ยังเปิด long เหมือนมองแนะนำเปิด long เก็งกำไรครับเป้า 25.75 แล้วก็ 27 บาทตัวฮาน่านะครับนะก็ถือว่ามีโอกาสเด้งนะเพราะวันนี้เองเขาก็เด้งกลับขึ้นมาได้ถือว่าได้เร็วนะและดูสัดส่วนนะไอ้แดงกับเขียวนี่แดงเขียวคุมแดงได้ผมว่าโอเคนะอย่างนี้ถือว่ามีลุ้นไปต่อกันฮะ stop order อยู่ที่24 บาทเจ้าตัวของฮาน่านะครับนะส่วนถัดมาคือตัวอันนี้เป็นตัว future นะฮะแล้วก็อีกตัวคือตัวของ USD U25 นะฮะ เมื่อวานนี้เรามอง short ไปฮะนี้ถือว่ายังลงต่อนะฮะก็ถือว่าลงค่อนข้างต้องบอกลงค่อนข้างจะเร็วนะฮะ อันนี้ก็ยังมองถือ short อยู่ครับต้นทุนอยู่ที่32นะครับนะ เดี๋ยวเราดูครับเป้าถัดไปมองไว้ 31.5 ครับนะโอ้นี่เกือบถึงนะ เช้านี้มาเกือบถึงเลยฮะ จุด55นะมองเป้าที่ 31.5 ครับ stop order อยู่ที่32.2ครับตัวของ Tfex ตัวของค่าเงิน USD นะครับนะ ครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะว่าบ่ายนี้มีคำถามอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอไล่คำถามแป๊บหนึ่งฮะแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งคำถามเข้ามานะฮะเดี๋ยวขอไล่ดูแป๊บหนึ่ง คำถามแรกนี่คือตัว Abico High Tech นะฮะ ผมมองว่ามันก็มี rebound นะแต่มันก็ไม่ได้วางว่าอะไรนะเพราะว่าหุ้นมันมีข้อเสียตัว Abico High Tech นะ คือ volume มันน้อยนะครับคือเทรดแล้วเป็น เหมือนไงดีบางทีเราทรงหุ้นสวยๆแต่มันก็ไม่ควรเล่นตามเท่าไหร่นะครับมันก็เล่นอยู่แต่คนไม่กี่คนเนี่ยคือหุ้น volume น้อยนะครับนะมันเลยดูเหงาๆนะจริงหุ้นก็ขึ้นได้นะ มองอยู่ 14.1 นะฮะแนวรับนะฮะ ต้านก็อยู่ข้างบนนู่นแหละฮะติ่งนี้ฮะ ต้านอยู่ 15.1 ตัว Abico High Tech คือถามว่าซื้อได้ไหมทรงก็ซื้อได้มันกำลังเล่น rebound แต่คำถามคือ มันจะแล้วมันไม่ค่อยมีชิวาเพราะหุ้นมันค่อนข้างจะเทรดน้อยเอางี้ดีกว่ามันเลยดูว่าจะดูยากนะครับตัวอ m ิโก้ไฮเทคนะครับส่วนบีกิมฮะเช้านี้ก็มี rebound ขึ้นมานะเดิมทีวันนี้เรามองตัวบีกิมเรามองทยอยขายเล่นรอบอยู่นะ แต่ถือว่าขึ้นมาได้ดีครับบีกิมนะฮะช่วงนี้ก็มองนี่เลยฮะต้านอยู่ 14.6 นะฮะตัวบีกิมนะรับอยู่ประมาณแถวทุกทีฮะ ต้านอยู่ 13.6 ก่อน เมื่อเช้าเกือบชนแล้วนี่ 13.6 กับ 14.6 นะครับนะถ้าบีกิมนะแล้วก็รับอยู่ 12.1 นะอันนี้ยังมองลักษณะการเรียกว่าเล่น trading อยู่ผมมองว่ายังมีโอกาสขึ้นต่อนะจอที่ถือมีอยู่ก็ถือไว้ก่อนนะครับนะก็จะถือว่ายังมีลุ้นผันไปครับ 13.6 กับ 14.6 แนวต้านครับรับอยู่ 12.1 กับบีกิมแล้วก็ตัวอะไร AMD 80 อันนี้ไม่เอานะเพราะว่าหลุดแล้วที่เคยมอง10 บาท 2 ตังค์นะครับนะ พอหลุดลงมาปุ๊บในสิ่งที่ต้องดูคืออยู่เฉยก่อนนะครับเราต้องบอกว่าเราเทรดหุ้นเราต้องดูตาม pattern นะครับ ตัวนี้มันหลุดลงมาฮะถ้าหลุดลงมานี่ก็ไม่ต้องรีบนะอยู่เฉยต้องดูไปก่อนรับอยู่ตอนที่มองอยู่ประมาณ 0.95 ครับตัวของ AMD 80 นะฮะ ดู 95 จริงด้วยนะครับดูตรงนั้นจันอยู่ป่ะถ้าอยู่ก็ยังพอเล่นรุ่นเล่น rebound นะเพราะวันนี้มันมี doji นะแต่ถ้าเกิดยังไม่อยู่นี่ดูไม่เอานะฮะ งั้นดูตรง 95 ก่อนเลยอยู่ไม่อยู่นะครับถ้าไม่อยู่ก็ไม่เอานะฮะ แล้วก็อะไรฮะ โฮมโปรฮะ โฮมโปรยิงว่านี้เราก็ยังเชียร์อยู่นะแล้วผมก็ถือว่าทรงหุ้นเนี่ยไม่ได้เสียอะไรนะเพราะว่ามันอาจจะมีการ take time สลับกลุ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับนะเพราะวันนี้เองถ้ามองในภาพรวมอย่างว่าคือมันขึ้นมาเยอะเขาก็เหมือนกับเปลี่ยนตัวเล่นเฉยๆนะครับนะแต่ผมเชื่อ story ยังไม่หมดแหละเพราะว่าอะไรก็ตามไอ้เจ้าตัวคนละครึ่งเนี่ยมันยังไม่ออกมาเลยนะครับนะเดี๋ยวถ้าออกมาแล้วมีเงื่อนไขที่มันถูกใจตลาดเนี่ยผมว่ามันน่าจะปลุกให้มีสีสันของการเทรดขึ้นไปใหม่นะครับถ้าจะมองที่8 บาทอยู่เจ้าตัวโฮมโปรนะครับนะอันนี้เองยังมองเป็นเชิงบวกฮะผมว่ายังมีโอกาสลุ้นขึ้นไปหางบนนะ แล้วก็อะไรตัวเบมฮะ เบมช่วงนี้ก็ดูกระเตื้องขึ้นมานะ ใช่เนี่ย5.70 บาทนะฮะตัวเบม ผ่านก่อนฮะผ่านก่อนก็จะดูเป็นบวก5.70นี่แหละถ้าผ่านได้ลิงก์กลับไปเล่นแถว6 บาท 10 ตังค์ระแวงทั้งก้อนเลยใช่เนี่ย6 บาท 10 ตังค์ตีกลม6 บาท 10 ตังค์นะฮะ ก็ถือได้ถือได้อยู่ในมองกันฮะเดี๋ยวน่าจะมีโอกาสฟื้นขึ้นไปแต่ถ้ามองตัวเบมฟื้นเนี่ยผมว่าอีกตัวที่น่าสนใจในการมองตามคือตัว BTS เพราะเดี๋ยวจะวิ่งคู่กันนะครับนะ แล้วก็อะไรเอ่ยครับตัวทูรับได้ไหมทูนี่ก็เป็น sideway นะฮะ11 บาทเป็นแนวรับนะฮะต้านมองไว้ 11.7 นะฮะแล้วก็ 12.3 ก็ถ้ามารับแมนก็อ่อนตัวรับนะฮะสำหรับตัวทรูนะครับได้ขึ้นขายน้ำรอบไปนะฮะ BTS นะ นี่ตัวนี้เองผมว่าน่าสนใจนะถ้าใครเล่นเบนแล้วก็เห็นราคาขึ้นไปเยอะเนี่ยผมมองตัว BTS น่าสนใจอยู่นะผมว่าผมต้องเชื่อว่าราคาหุ้นมันน่าจะวิ่งทางเดียวกันนะครับนะอันนี้เองก็ถือว่าช่วงนี้ก็พยายามขยับตัวขึ้นมาดีขึ้นนะมองต้านอยู่352ครับรับอยู่340ผ่าน352มอง366ตัว BTS อันนี้เองมองถือก่อนนะผมถือว่าข้างล่างน่าจะลงมาเยอะแล้วแล้วรอจังหวะเล่น rebound มากกว่าตัว BTS นะครับ รู้สึกว่าอะไรฮะ AP ตัวนี้มีคนถามตัวของไฟแนนซ์มาเอ๊ะกลุ่มอสังหามานะครับนะผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นมองกระแสเอ๊ะมันหนึ่งมันไม่อาจจะไม่ได้ขึ้นไปไหนมาก่อนหน้า2มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็3เรื่องดอกเบี้ยอะไรต่างๆนะครับนะแต่ผมบอกอย่างมันก็ไม่ค่อยง่ายนักนะฮะเพราะว่าอสังหานี่ มันต้องดูยาวๆนะถ้าเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นจริงผมว่ามันไม่ง่ายนะเพราะคุณอย่าลืมอย่างนะว่า ลงทุนเนี่ยอสังหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจ่ายกันผ่อนแค่ปีถึงปีนะมันผ่อนกันทีหลายสิบปีนะครับบ้านนะครับนะต้องดูยาวๆนิดหนึ่งนะอันนี้มองอยู่8.20 บาทเจ้าตัว AP นะฮะ ก็ถือว่ามีลุ้นเล่น rebound อยู่ในกรอบแคบๆแต่ถ้าเด้งขึ้นไปวันนี้บาทนี้ไม่ผ่านบาท20เนี่ยบาท20เนี่ยผมมองเล่นรอบขายนะน่าสนใจกว่านะครับบาท20ไม่ผ่านนะเล่นรอบเลยนะครับนะแล้วก็ CK ฮะ CK ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่ายังดูแข็งนะ ผมว่าช่วงหลังนี้เขาดูแข็งแล้วดูเหวี่ยงน้อยกว่าตัวของสเตคอนนี่ซ้ำสเตคอนเหวี่ยงแรงกว่านะครับนะคือขึ้นลงอ่ะหวานะนี่ตัวนี้ไม่ทรงเป็นทรงเลยนะครับ ก็ดูงี้ผมว่ายังน่าจะ ดูหน่อยนะว่าจะฝ่าหรือไปขึ้นไปหรือเปล่านะโอ้ระแวกนี้เลยนี่นะ อะไรเนี่ย16.6ตัว CK แนวต้านหลักเขานะฮะ แล้วถ้าไปบ่ายนี้ไม่คิดอะไรมากนะผมว่าแถวนี้ก็น่าสนใจในการเทคนะถ้าขึ้นมา16.6เนี่ยแล้วได้ไม่ได้ไงค่อยว่ากันถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างใหม่ถ้าก็ได้ก็เล่นใหม่ก็ได้ผมว่าไม่เสียหายอะไรมอง16.60 บาท 60ไว้ก่อนสำหรับตัว CK นะครับนะแล้วก็ AOT ฮะ โอ้นี่เขากำลัง rebound กลับขึ้นมานะเห็นว่าทรงเขาใช้ได้อยู่นะ AOT ครับเห็นว่าช่วงหลังนี้มาวันสองวันที่ผ่านมาก็พยายามจะเด้งตัวอยู่อันนี้มอง40 บาทไว้สัก AOT ฮะแนวต้านหลักเขาเลยนะฮะ นี่ถือว่ามาเร็วนะ รับอยู่ละแวกนี้ สิ่งตรงนี้ รับอยู่ราว37 38นะสำหรับ AOT นะฮะ ก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรนะถ้าเราเล่นแบบ ซื้อลงทุนนะครับแล้วก็ถือยาวๆไปผมว่าน่าสนใจสำหรับ AOT นะซื้อช่วงอ่อนตัวแล้วก็อาจจะ rebound หมุนทำรอบไปไม่ได้ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถือเข้าไปนะครับนะผ่านได้อาจจะเล่นรอบแล้วก็เล่นใหม่ก็ได้นะครับดังนั้น AOT ผมว่าเล่นรอบไปต่อเนื่องแต่เป็นช่วงซื้อที่ดีคือช่วงของการอ่อนตัวนะครับแล้วขายช่วงนี้คือช่วงการเล่น rebound สำหรับตัว AOT ตอนนี้มองอยู่40 บาทไปก่อนนะฮะ แล้วทีแถวให้41 42กว่าอ่ะ42 43ทีนึงนะครับตัว AOT นะฮะ ตรงไม่เสียหายอะไรฮะแต่ต้องบอกว่าเล่นยาวๆนะครับนะ อะไรฮะ SCB ฮะ SCB ช่วงนี้พักตัวครับมอง125 SCB ฮะ แต่ดู KBank ก็ถือว่าแข็งนะไม่ เห็นร่วงลงมาเลย KBank ยืนปักหลักมาเลยฮะ125ต้านอยู่128แล้วก็132นะฮะ แต่ต้องบอกอย่างว่าตัวกลุ่มแบงก์นี่ถ้าต่างชาติไม่ขยับจริงๆนะผมว่าเขาจะเป็นลักษณะทรงๆนะเพราะผมสังเกตมาหลายครั้งว่าช่วงหลังมันเนี่ยต่างชาติซื้อจะเฮตามนะหุ้นขยับตามพอต่างชาติเริ่มขาย หุ้นจะดูซึมลงมานะแต่มันไม่ลงแรงนะตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะมอง125ไว้ต้านมอง128แล้วก็132ยังมองว่าถ้าลงมาก็ตั้งรับซื้อเด้งขึ้นไปขายทำรอบตัวของ SCB นะครับนะ โอเคครับทั้งหมดคำถามแล้วลาไปก่อนครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ